อันดับ 2 ของมีมที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ของเราก็เป็นมีมจากประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆอาเซียนอีกแล้ว และก็เป็นมีมที่มาจากโฆษณาที่ปรากฏอย่างเป็นปริศนาเมื่อปีที่แล้ว วันนี้เราจะทำการติดตั้งอินเทอร์เน็ตกันและก่อนรับชมต่อพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียว
ยินดีต้อนรับนักศึกษาหน้าใหม่เข้าสู่คลาส ผู้ช่วยศาสตราจารย์ขอที่จอดรถผ่านทาง Facebook Fanpage ได้เลย
รถติด แต่งานไม่เดินเลย ต้องทำงานครับ มาเขียนบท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  แล้วพี่อย่าเพิ่งไปพี่อย่าเพิ่งไปพากเสียงพากเสียง มันไม่พอว่ะ ต้องทำงานเพิ่ม พวงมาลัยครับพี่พวงมาลัยครับพวงมาลัยครับพี่ครับดูบอลไหมครับผมนำเข้าเสื้อทีมบอลที่พี่ชอบได้นะพี่ คุณพี่โง่เฮงไม่ดีเลยว่ะผมดูดวงเป็นนะเอาไหมเอาไหม คุณพี่ทำประกันหรือยังเอ่ยตอนนี้โควิดมันน่ากลัวนะพี่ทำประกันไว้นะครับ ขยันแบบเนี้ย True Wallet Coffee PromptPay ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็อย่าลืมกำลังใจจากการกด Subscribe แล้วก็สมัครสมาชิกด้วยนะ เอาไฟเขียวแล้วไฟเขียวแล้วไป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  ในวันที่ 30 เมษายน ปี 2020 ชาวเน็ตโดยเฉพาะชาวเน็ตในประเทศอินโดนีเซียได้พบกับโฆษณาตัวหนึ่งที่ปรากฏมาอย่างน่าประหลาด แต่ที่น่าสังเกตคือไอ้แบรนด์นี้เนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่มีอยู่จริงเสียด้วย แต่ไอ้ที่ไม่จริงคือโฆษณานี้ต่างหาก เรื่องมันมีอยู่ว่ามันมีชาวอินโดนีเซียนิรนามจับภาพของพนักงานผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตอย่าง IndiHome มาทำโฆษณาแบบหยาบๆ ที่พื้นหลังของเขานั้นเป็นที่รู้จักในชื่อของอากัสและพรัส ไปปรากฏในโฆษณาแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตโดยใช้รูปของเขาทั้งสองเป็นนายแบบโฆษณาซะเลย ในโฆษณานั้นจะประกอบไปด้วยตัวของพวกเขาเอง พร้อมเบอร์โทรติดต่อ ส่วนด้านซ้ายนั้นก็จะเป็นรายละเอียดแพ็กเกจและค่าบริการของผู้ให้บริการ ซึ่งแน่นอนว่าแบรนด์ที่ปรากฏนั้นก็คือ IndiHome ย้อนกลับมาในช่วงปี 2019 IndiHome ก็มีแพ็กเกจอย่าง IndiHome Package Phoenix และ IndiHome Package Streamix แพ็กเกจของทั้งสองนี้ปรากฏในช่วงของเดือนธันวาคม กลับมาที่โฆษณาของทั้งสอง ในโฆษณานั้นได้ใช้เพลงรีมิกซ์ของศิลปินในประเทศอินโดนีเซียที่ชื่อว่า Hendro Engkeng โดยใช้เพลง Goyang Obor Obor ในเวอร์ชันรีมิกซ์ ปัจจัยหลายอย่างของโฆษณาที่ทำแบบลวกๆของอากัสและพรัส ที่ปรากฏเป็นตัวตนที่เขาทั้งสองล้อเลียนบริษัทที่เขาทำงานอยู่ อีกประการหนึ่งที่ทำให้ IndiHome ถูกล้อนั้น เนื่องมาจากคุณภาพของอินเทอร์เน็ตที่ให้บริการนั้นอยู่ในระดับที่ไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ และมักจะเกิดปัญหากับเราเตอร์อยู่บ่อยครั้ง คำตอบของ call center ของ IndiHome ที่แนะนำมาก็จะมีแค่ว่าให้เปิดปิดเราเตอร์ใหม่ ก็นับว่าน่าหงุดหงิดไม่น้อยสำหรับผู้ใช้งาน ส่วนท่าโพสที่อากัสและพลัสได้โพสต์นั้นเป็นท่าโพสประจำบริษัท ผนวกกับดนตรีที่โจ๊กเกินขนาดจึงทำให้มันเป็นที่ติดหูอยู่ระดับหนึ่ง วิดีโอนี้ถูกเผยแพร่กันเองโดยชาวอินโดนีเซียอย่างลึกลับ เรื่องราวดังต่อไปนี้ปรากฏในเว็บไซต์ 934 UMMFM ของทางอินโดนีเซียอีกด้วยนะ หลังจากที่เป็นที่รู้จักกันมาอย่างเงียบๆในประเทศอินโดนีเซียแล้ว การระบาดระดับโลกของมันก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อจู่ๆในช่วงเดือนพฤษภาคม 2020 ตามสื่อสังคมออนไลน์ในแวดวงของชาวอินโดนีเซียนั้น ก็ได้มีการหยิบยกเจ้าวิดีโอเนี่ยครับโฆษณาเนี่ยมาพูดกันในวงสนทนา โดยเฉพาะ Facebook และ Instagram แต่จากบันทึกที่ปรากฏนั้นการใช้งานครั้งแรกของวิดีโอนี้ปรากฏขึ้นในปี 2020 โดยผู้ใช้งานที่ชื่อว่าเทสซี่ได้ประยุกต์ใช้มีม3สาว Want to be dominate and dominate you ก่อนจะตัดภาพไปเป็น2พนักงานคนนี้ การละเล่นแบบนี้เรียกว่า Bait and Switch ตัวอย่างที่ชัดเจนมากที่สุดเลยก็คือ Rickroll นั่นเอง และถัดมาในวันที่ 30 ชิด Post Gamer Beta Test ก็ใช้งาน Agus และ Plus อีกด้วย
Brazil, do you ready to lose? Anjay mabar, hayu!
มีมนี้เป็นที่รู้จักในประเทศอินโดนีเซียอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในสื่อสังคมออนไลน์กระแสหลักของชาวอินโดนีเซีย ก็จะปรากฏพบกับภาพของใบหน้าของสองคนนี้อย่างแน่นอน ในวันที่ 3 มิถุนายนปีเดียวกันผู้ใช้งาน YouTube Rino Yofran ก็ได้รวบรวมมีมของ Agus และ Pras มาอัปโหลดใน YouTube ในเวลาไล่เรียกกัน ยูทูบเบอร์ที่ชื่อว่าคูซิงเมนากิสก็ได้ตัดต่อวิดีโอแนว YouTube Poop ที่งอกออกมาเป็นแนวมีมใหม่ที่ชื่อว่า 21st Century Humor ซึ่งในวิดีโอนี้ก็จะล้อเลียนทั้งสองและเอาไปทำเป็น skin ใช้งานในเกม GTA San Andreas จนท้ายที่สุดในช่วงเดือนตุลาคมนี้เราก็มักจะพบกับสองสหายที่โผล่มาขัดจังหวะตอนกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มของพระนาง หรือจะเป็นฉากสำคัญบางอย่างของสื่อวิดีโอเกม หรืออะไรก็ตามที่เป็นที่สนใจ แนวทางนี้มักถูกเอามาใช้เล่นจนถึงปัจจุบัน อีกทั้งบางทีก็ล้อเลียนบุคคลสำคัญดาราคนดัง หรือผู้ที่มีชื่อเสียงในอินโดนีเซียอีกด้วย ตัวตนของอากัสและพลัสก็เป็นที่พูดถึงอย่างมากจากการที่เป็นที่นิยมที่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจ ครั้งหนึ่งยูทูบเบอร์ชาวอินโดนีเซียที่ชื่อว่า KKTV ก็ได้ตามติดชีวิตของทั้งสองและบุกไปถึงที่ทำงานของ IndiHome เลยทีเดียว อย่างไรก็ตามสิ่งที่มองข้ามไม่ได้สำหรับมีมนี้คือการเป็นมีมจากประเทศระแวกเพื่อนบ้านเรานี่แหละ ที่อยู่ๆก็ฮิตเฉยเหมือนกับไหฝัดฮอน และก็เป็นอีกมีมหนึ่งที่ไม่สนใจด้านกำแพงภาษาขอแค่ว่ามันสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็เรียกคนมามุงดูอะไรก็ไม่รู้อยู่เรื่อย และอย่างสุดท้ายจริงๆ ถ้าอินเทอร์เน็ตของ IndiHome ไม่ได้เกิดมีปัญหาจริงๆ ก็คงจะไม่ถูกล้อแล้วก็โฆษณาหยาบๆที่ปรากฏของตัวของทั้งสองนี้ก็จะไม่เป็นที่รู้จักนั่นแหละ เฮ้ย นี่มัน Butterfly Effect นี่หว่า ทั้งนี้ผมรองศาสตราจารย์ดรcalldamannyผู้เชี่ยวชาญด้านความติงตองบนโลกอินเทอร์เน็ต ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ บางทีผมก็คิดนะว่า 60,000 Subscribe แม่งหล่อเท่สวยสายกันชิบหายเลย ขอบพระคุณครับ